ได้ข้างหลังสปีดทำไมได้
ดูในป๊อกคือมาด้วยเหรอ
บ่ขึ้นเวลาโต บ่ขึ้นเวลาโต ตาม
อืม มีกินดิ
ກ້ອງກໍຊິສັ່ນແດ່ເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ຖືແນວກັນສັ່ນມາ ຢູ່ດອນແດງ ໜອງປາຜາ ເບິ່ງປາຜາພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜູ້ໃດມີເวลาກໍມາແວ່ມາຫຼິ້ນໄດ້ເນາະ ໜອງປາຜາ ບ້ານດອນແດງ ເມືອງຈຳພອນນີ້ ປີເຂົ້າຮັບຊົມຜູ້ໜຶ່ງສາມພັນກີບ. ບັນຍາກາດກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ກໍຊິບໍ່ເວົ້າຫຼາຍເນາະ ເວົ້າບໍ່ເປັນປານໃດ.
โอ้กล้องกระสันจิบหายเว้ย
มันลานสิเอิญมาพาขึ้นมาเฮาเบิ่ง มันลานสิเอิญบ่าพามา เก็บ ข้าวเด้อ
เดี๋ยวปลาหน่อยมา
อา อา โต มา เก็บ
เดี๋ยวป้าลงแดง
ก็คือเบิ่ง
โอ้ที่โต เดี๋ยวรับโด
เห็นนะบัดมาเห็นนะ
<laughs> บรรยากาศก็เชื่อมครึม เป็นกับมันสิตกแดดก็บ่ค่อยแห้งปานใด พอดีเหมาะกับมาการมาเที่ยว
อืมเด็ก
มาแล้วมาแล้ว
เรียกมาเลยนะอีก เรามาอีกแล้ว เราจะมานั่ง
โอ้ยจ้า
ปลาหน่อยเพื่อน
มันบ่ทัน
สติกเกอร์เพิ่น มาพ่อสิ
อาโก้ย
เก็บ ข้าวเด้อ อา อา
แต่มุมแต่มุม
อ่ะมันรอไปจากอยู่แต่
มันแจ้งอยู่บ่
แต่หมดเห็นนะ
อืม
ที่มึงเอา แต่มันทันป้าน้อยฮะ
ห้าสิบ
อืม
เนี่ย
จำเต็มมันจะขายบ่ได้
หน้าช่องยา หน้าสบาน พอแล้วเอามืออยู่ช่องยางนี่เก็บมึงเหรอเงิน
เออบ่แม่ ได้บ่ดอก ไปยังบ่ได้
สบานกับทุกอย่าง
นี่นะเริ่มมาเลยนะฮะ
ใช่ปะ
นี่บอก อ่ะที่เราก็ป้ากินหมดแต่มันบ่ทันนั่นค่ะ
บ่ทันปลาหน่อยเนาะ
อืมฮะฮะฮะ นี่นะพอจะงอหมดแล้ว
<laughs> มันกินสาวได้ปลาฟ้า
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้คือ นั่นไหน
อูมีปลาโด
มีห้าตัวนี้คือ
ชะโดมาแล้ว
น้องของ พอนรก
อ่านี่นะมันแพงนี่นะ
มันลงมาวัดขนมกันลงมาวัด
นี่นะมันแพงนะมันบ่เฮ็ดได้
มาเลยเด้
แต่มันบ่เฮ็ดได้มันแพงบ่เฮ็ดได้แต่น่ะ
อืม
ไปซื้อบ่เฮ็ด
ชะโดขึ้นมาแล้ว ไหนเนาะ
เห็นแต่ปลาโดเนาะ
อืม
ปลาโดเห็นแล้วบ่ลงปลาโดฮะ เปิดขาแม่ถอดลง
อ่านี่นะ
<laughs>
แต่มันบ่ทันนี่นะ
เรื่องขา
ต้องต้องที่เราไปเอาเหรอบ่
ได้ตามมันก็ยังดีเลยเนาะ <laughs> แล้วก็แก้วปากว่า
นี่แองถึงบอกนี่
มาแล้วบัดนี้ รักปานอก
บังเห็นบังบัง บัง
มุมถูก
เฮ็ดตกก็ นี่มาเฮ็ดนี่นี่ก็เอาเอาเฮ็ดแล้วนี่ ไอ้ป๊อปมันโต๊ะ
อีกอีกมุม ยังค่ะ นี่จะต่อจะไปยืนข้างล่างขายโฆษณาเขาไปซื้อของ
เฮ้ยรักเงินเงิน
เนอะ
ก็เฮ้ยเป็น นี่เฮ้ยบังอันแม่เจ้าของ ก็
เรียบร้อยแล้วเงา
คนมี คนที่โต๊ะค่ะดาดาคนคนที่ถูกชื่อคนมีโต๊ะค่ะ เว้นแล้วคนมีนะเป็นคักพี่พอเลย
อืม
อ๋อแล้วเป็นคักอันนี้แล้วคนมี
แล้วขนม
รักปานอก
ขนมเด้ๆๆฟ้าดิเนาะ
ลูก
ถุงยางเขาน่ะเนาะ
ค่ะ
การยังไปกินจักหน่อยไปกินบัดเดียว
ค่ะที่ห้อง
มาแกะมาขนม เนื้อปลา
นี่แม่คนอย่าตก
ทิป
อืม
ทิปสิบแล้ว แล้วก็เขียนจะดู
มันได้บอกเข็มนะ
เขาบอก มันเขาถิ่มใส่ธงเขาไว้แล้วเขาถิ่มนอก
นี่มาเป็นบ่อนเขาไหว้พระเนาะ ไหว้เสียงซีตู้บริจาค ตีของเนาะเป็นบ่อนเพิ่นมา ไหว้พระรับศีล ผู้ใดมาก็มาบริจาคในนี้ก็ได้ เนาะพวกเกลือปลาเนาะเพิ่นพากันเกลือปลาเบิ่งปลา พาอยู่ ภาพก็สิประมาณนี้
แปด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 
ไป
อย่าลุกอย่าแตกเหนียว
เธอ
แปด
ฮะ
แปด ของ ของย่าเด้
แปด
แปด
เจ็ด
เขาก็สิเขียนบอก
เกือบเจ้านี่เขาจะใช้จึงเรื่อง
สิให้ผู้ส่งมาบ้านบ่ย่าหรือบ่ได้
บอกมันยัง
ภาพเบลอขนาด
แต่เฮาบ่บ่คิดนั่นนี่ดอก
โอ้ผู้บ่าวตะโนนเพิ่นมาหาพุ่น
โอ้แต่เนาะมัน
โคตรหล่อเว้ย น้องประภา
ยังบอกซะ